วิธีทำขนมรังผึ้ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครัวผึ้งปรุงเดลิเวอรี่ค่ะ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้เป็นขนมรังผึ้งโบราณค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งจะเหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในค่ะ จะมีส่วนผสมของมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดค่ะ เราไปดูส่วนประกอบและวิธีทำกันได้เลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะประกอบด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว มะพร้าวอ่อน ข้าวโพดต้มสุก น้ำเปล่า เกลือ หัวกะทิ ไข่ไก่ วิธีผสมแป้งประกอบด้วยไข่ 4 ฟองนะคะ แต่ในภาพเห็น 3 ฟอง แต่เดี๋ยวเติมเพิ่มไปอีก 1 ฟองค่ะ คนส่วนผสมไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เติมน้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม คนให้น้ำตาลละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ เติมเกลือ 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 100 ml หัวกะทิ 580 กรัม จากนั้นเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์ 450 กรัม มาผสมลงไปในของเหลว แป้งสาลีอเนกประสงค์เราใช้จาว่าวนะคะ คนแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนะคะเราจะนำแป้งไปพักในตู้เย็นช่องธรรมดาสัก 30 นาทีเพื่อทำการพักแป้ง เมื่อครบเวลาแล้วเราเติมมะพร้าวอ่อนลงไปผสมในแป้ง ก่อนที่เราจะเอาขนมไปอบในเตาค่ะ ก่อนที่เราจะเอาขนมไปอบทุกครั้งนะคะ เราต้องคนแป้งนะคะ เพราะแป้งมันจะนอนก้นภาชนะ เตาที่เราใช้นะคะ วันนี้เพิ่งใช้เตาทำเวเฟอร์ค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไป เราต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ให้เตาร้อนก่อนค่ะ เตาตัวนี้จะมีไฟอยู่ 7 ระดับค่ะ เมื่อเตาร้อนเต็มที่ได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาน้ำมันมาทาที่เตาค่ะ แผ่นใช้เฉพาะแผ่นแรกเท่านั้นก็พอค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ไฟระดับ 3 ระดับกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวขนมมันจะไหม้ก่อนที่จะสุก เตาตัวนี้มีไฟ 7 ระดับนะคะ เวลาในการอบขนมนะคะ ใช้ประมาณ 9-10 นาทีค่ะ นี่คือหน้าตาขนมค่ะ เติมแป้งลงไปให้เต็ม เติมแป้งครึ่งพิมพ์ก่อนนะคะ จากนั้นเติมข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็เติมแป้งให้เต็มพิมพ์นะคะ ขนมจะได้ออกมาสวยค่ะ แป้งสูตรนี้นะคะ 1 สูตร จะได้ขนมออกมาประมาณ 13 ชิ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีข้าวโพดสามารถใช้ลูกเกดหรือฟักทองแทนได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าต้องการให้กรอบมากก็เพิ่มเวลาในการอบนะคะ นี่คือหน้าตาของขนมค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะ จะเหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในค่ะ ขนาดเราตั้งทิ้งไว้นะคะ แป้งก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ ทำไม่ยากค่ะ จัดจานให้สวยงามค่ะ อันนี้จะเอาผงโกโก้มาโรยลงบนขนมค่ะ ทำให้ดูน่าทานขึ้นค่ะ เวลาเสิร์ฟในร้าน ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ทำขายก็ได้ค่ะ ทำทานก็อร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ